Rage on that beat, going crazy.
อืม อืมอันนี้หวานอ่ะ โอ๊ยติดคอ ติดคอ ค่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของมันที่จ๋าซื้อมานะคะ แล้วก็จ๋าอยากรู้ว่า มันรสชาติแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาเขียนว่ามันเทศญี่ปุ่นนะคะ ซื้อที่ฟูจิซูเปอร์ อันนี้ก็มันเทศแดงญี่ปุ่น ก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นสีแดงเหมือนตามที่เขียนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ารสชาติต่างกันยังไงนะคะ อันนี้มันไทยนะคะอันนี้ซื้อจากแมคโครนะคะ พอดีมันมีเหลืออยู่หนึ่งอันนะคะ แล้วก็เมื่อวันก่อนที่ได้เป็นแมคโครมาก็ไปซื้อมาอีกค่ะ เขาเขียนว่ามันนำเข้าสีม่วง ลูกขาว เอ้ย ลูกยาวค่ะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นมันเทศสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็แมคโครเหมือนกันนะคะ สามอันนี้แมคโคร อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะไปต้มนะคะ วันนี้จะทำการต้มแล้วก็จะมารีวิวทำกินให้เพื่อนดูนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ จ๋าจะแช่มันนะคะด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณห้าถึงต้มมันประมาณอ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะ
ค่ะ
วันนี้อาจจะช้านิดนึงนะคะ ก็หม้อมันเล็กไปหน่อยนะคะ ตัวนี้เป็นมันของไทยนะคะ มันของไทยจะข้างในจะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ เราก็จะจำได้นะคะ แล้วก็อันนี้สามอันนี้เป็นมันของญี่ปุ่นนะคะ เขาเขียนว่ามันมันเทศญี่ปุ่นเอ่ออะไรล่ะ สีม่วง แต่ข้างในไม่ใช่สีม่วงก็คือเป็นสีเหลืองหมดเลยค่ะ อันนี้สามสายพันธุ์ของญี่ปุ่นนะคะ จะได้จำได้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวอีกยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีมาเจอกันนะคะ เพราะว่ามัน ไม่ได้หั่นนะคะ มันก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เจอกันจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแล้วแต่จ๋า Channel นะคะ วันนี้จ๋าไม่ได้พาออกไปเที่ยวไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้พาไปกินอะไรด้วยนะคะ วันนี้เป็นการรีวิวเกี่ยวกับมันนะคะ มันอ่านเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ทำอาอาจจะเป็นธรรมดาของบางคนนะคะ ก็ที่เขารีวิวกันมานะคะ แต่ว่า จ๋าเป็นคนที่ขี้สงสัยนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ ไปพอดีไปเจอไปเจอมันอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ญี่ปุ่นนะคะ ที่ห้างที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ที่ญี่ปุ่น ห้างที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไปเห็นที่แมคโครนะคะ แต่ว่าของที่ห้างที่ญี่ปุ่นนะคะเขามี อะไรล่ะเขาเรียกว่าญี่มันญี่ปุ่นหลายสายพันธุ์นะคะ เราก็อยากรู้ว่าโอ้แต่ละที่เขาตั้งชื่อไว้อย่างเงี้ยต่างกันนะคะ เราก็อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ รสชาติจะเคยจะเคยกินแบบเอ่อมัน อะไรอ่ะมันหวานนะคะมันหวานของญี่ปุ่นนะคะอันนั้นราคาแพงมากยี่ห้อจำไม่ได้แล้วนะคะสองอันก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนี้ยค่ะกินไม่ไหวนะคะมันแพงก็แต่รสชาติอร่อยมากนะคะ คือเราก็ไม่ได้ว่าของไทยไม่ดีนะคะของไทยก็ดีนะคะคืออ่าจากก็ไปซื้อที่แมคโครมาด้วยนะคะเป็นสองสองสองสายพันธุ์นะคะของไทยอันนี้เป็นของของไทยนะคะสีม่วง สีม่วงนะคะของไทย คนละชื่อกันนะคะและอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ นี่อันนี้เป็นมันเทศเอ่อเขาเรียกว่ามันเทศเดี๋ยวนะคะมันเทศญี่ปุ่นนะคะมันเทศญี่ปุ่นธรรมดาแล้วก็อันนี้มันเทศแดงญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้มันเทศแดงญี่ปุ่นแต่ข้างในไม่แดงนะคะไม่หนูเอ่อจากก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาทำไมถึงเขียนมันเทศแดงนะคะทั้งๆที่มันก็เป็นสีเหลืองนะคะตัวนี้ก็เป็นเอ่อมันหวานนะคะเดี๋ยวนะคะ จำไม่ได้ มันพันธุ์ญี่ปุ่นสีเหลืองนะคะ ค่ะตัวนี้เป็นอของญี่ปุ่นนะคะอันนี้ของไทยนะคะแล้วเดี๋ยวมาลองกินด้วยกันนะคะชิมด้วยกันว่ามันรสชาติต่างยังไงนะคะ เพิ่งต้มเสร็จมาเลยค่ะวันนี้ใช้เวลาต้มนานนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ผ่าเป็นเล็กๆนะคะมันก็ทำทำเป็นอย่างนี้เลยอยากจะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามัน หน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาเทสของญี่ปุ่นก่อนนะคะ ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าอ่ะอ๋อสุกค่ะทุกคน อันนี้เป็นอย่างนี้ เห็นไหม กินทั้งเปลือกได้นะคะอันนี้มีวิตามินนะคะปกติจากก็ไม่ไม่ค่อยลอกเปลือก แต่ลอกนิดนึงก็ได้ หืม กินมาแล้วฝืดคออ่ะทุกคน มาลองอีกอันนึงนะคะ อันนี้ที่เขาเขียนว่า มันเทศแดงญี่ปุ่นนะคะแต่มันไม่แดงอ่ะทุกคนมันเป็นสีเหลืองก็งงเหมือนกันตั้งชื่อมาเพื่ออะไร หรือว่าเป็นสายพันธุ์เขา อันนี้จ๋าจะกินทั้งเปลือกนะคะ หืม ไม่ค่อยหวานอ่ะ อันแรกหวานกว่า อันนี้หวานกว่านี่ อันแรกที่กินอันแรกหวานกว่า อันต่อไปนะจ๊ะ ควันยังขึ้นอยู่เลยค่ะ โอ้ยกินมันแล้วติดคออ่ะทุกคน ขอกินน้ำก่อนไม่ไหว อืม อืมอันนี้มีรสชาติอันนี้หวานนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นด้วยอ่ะ ต่อไปเป็นมันไทยนะคะ ตัวนี้เขาเขียนว่า มันนำเข้า อะไรมันนำเข้าสีม่วงลูกยาว แต่ลูกมันไม่ยาวอ่ะทุกคนมันมาแบบเนี้ย เนี่ยมันมาเป็นทู่ๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จ๋าไม่กินเปลือกนะ จะแกะกินนิดนึง กินนี่เลยก็ได้ อืม จืด มีกลิ่นต่างกันน่ะทุกคน ของไทยกับของญี่ปุ่น จืดเลยอ่ะ ได้อยู่ กลิ่นมันละมุนละมุนไงไม่รู้อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของไทยเลยเป็นมันม่วงธรรมดา ขอแกะเปลือกออกนะคะ มันร่วนมากเลย หืม จืดสนิทจ้า ก็คือความเป็นมันอะนะคะ แต่ว่ามันญี่ปุ่นหวานมันหวานชนะเลิศสุดนะกินแล้วก็อร่อยแล้วก็รู้สึกฟินนะที่เอ่อที่อันที่แพงๆอะนะคะ แต่ห้าพันห้าสายพันธุ์ที่จ๋าซื้อมาวันนี้ค่ะมันธรรมดาปกติก็คือมันเนาะ ก็รู้แล้วก็ เคลียร์เคลียร์สรุป อันนี้หวานที่สุด หวานที่สุด โอเค อ่าวันนี้คลิปนี้สั้นๆนะคะก็ มารีวิวมันนะคะว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะคะก็มันทั้งหมดนี้เดี๋ยวจะรับผิดชอบตรงที่ว่า น่าจะเอาไปทำขนมนะคะเพราะว่ายังเหลืออยู่อีกตั้งสามอันนะคะยังไม่ได้ต้มหมดอ่าคิดว่าจะเอาเป็นไปทำขนมอะไรอ่ะ เป็นแบบไทยๆเนาะ มันต้มมันมันต้มกะทิเหรอเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรแกงบวชมันปะเออนั่นแหละ เดี๋ยวจะเอาไปทำเนาะเสียดายของ ก็วันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะคลิปสั้นๆนะคะขอบคุณมากนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้จ๋าด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะอ่าถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรืออยากแนะนำอยากให้จ๋าไป กินเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Rage on that beat, going crazy.
เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งข้างซ้ายนี้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของจ๋านะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ